ซึ่งถือว่าเป็นโครงสร้างหลักทำขึ้นจากไม้เพียงท่อนเดียวเท่านั้นค่ะ โดยภายในตัวกลองหรือว่าไหกลองนั้นนะคะ จะเป็นช่องว่างค่ะ เมื่อตีเสียงก็จะถูกอุ้มเอาไว้ที่ไหกลอง และอากาศจะถูกบีบอัดให้เล็กลง แล้วขับเคลื่อนไปสู่รูเอวกลองอย่างรวดเร็ว และในแอลกลองหรือว่าเอวกลองนี่เองค่ะ ได้ซุกซ่อนเคล็ดลับเอาไว้ นั่นก็คือท่อเหล็กยาว ซึ่งเปรียบเสมือนทางด่วนให้กับเสียง ให้ออกสู่ฐานกลองได้อย่างสะดวกรวดเร็วค่ะ โอ้โห นี่เป็นบั้นท้ายของกลองนะคะ ใหญ่มากๆ เกือบสุดมือเลยค่ะคุณลุง
มันก็เหมือนกับลำโพงใช่ไหม
เหมือนกังวานขึ้นอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
เสียงกังวานขึ้นใหญ่ขึ้น
คือทำให้เสียงก็ดังขึ้น
ดังขึ้น
นี่ขนาดเราพูดนี่ยังกังวานเลยค่ะ
เริ่มละ
ลุงศิลป์คะและอย่างการวิธีการทำกลองหรือว่าวิธีการประกอบอะไรต่างๆ นานานี่เราเรียนรู้มาจากไหนอะคะมีการสอนกันไหมคะลุงศิลป์
ลักษณะสืบทอดไง
ค่ะ
อันนี้จะเป็นองค์ความรู้ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ ระหว่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มันอาจจะความรู้อาจจะเกิดจากในวัดขึ้นไป
ไม้ก็ในชุมชน เวลาคนมาทำกลองนี่ก็คนในชุมชนช่วยกันทำนี่
ใช่ใช่ช่วยกันทำ ถือว่าเป็นการเชื่อมสามัคคีกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะเวลา จะมีการประกวดแข่งขันชุมชนมันจะเริ่มมาละ
ค่ะ
ต้องมาดึงหน้าให้มันตึงให้ได้ที่
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาทำอุปกรณ์ต่างๆเป็นพุทธบัตรจากกลอง
ค่ะ ก่อนการแข่งขันกลองหลวงนะคะ ลุงศิลป์เล่าให้ฟังว่าแต่ละวัดแต่ละชุมชน ต่างก็จะต้องมีการเตรียมตัวก่อนการแข่งขันค่ะ ซึ่งลุงศิลป์บอกว่าเบื้องหลังของเสียงกลองที่จะดังดี ดังไกลของแต่ละวัดนั้นนะคะ ก็มีเคล็ดลับหรือว่าไม้ตายที่ยอมกันไม่ได้อยู่ 3 องค์ประกอบสำคัญ นั่นก็คือจากกลอง คนตีกลอง และโค้ชกลองค่ะ แต่ว่า 3 สิ่งนี้นั้นเป็นอย่างไร จะสำคัญมากน้อยแค่ไหน ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ ตรงนี้นี่เหมือนมีผู้กำกับประมาณ 10 กว่าคนเนี่ย เบื้องหลังของเสียงกลองหลวงที่จะดังดีและดังไกลของแต่ละวัดนั้นนะคะ ก็มีเคล็ดลับที่เรียกได้ว่าเป็นไม้ตายที่ยอมกันไม่ได้อยู่ 3 องค์ประกอบสำคัญ นั่นก็คือจากกลอง คนตีกลอง และโค้ชกลองค่ะ โนจึงเดินทางมาติดตามเบื้องหลังการเตรียมตัวของวัดสันเจดี วัดที่มีดีกรีการันตีที่กวาดรางวัลมานับไม่ถ้วนค่ะ และที่นี่แหละค่ะ ที่จะทำให้เราได้เห็นว่า 3 สิ่งนี้จะคืออะไร และจะสำคัญสักแค่ไหน โดยจะเริ่มจากจากกลองก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ ซึ่งก็ต้องอาศัยจากกลองมือฉมังประจำวัดคนนี้นี่แหละค่ะ เป็นผู้ไขคำตอบค่ะ พี่เบิ้มคะ จากกลองนี่คือที่บอกว่าเป็นหนึ่งในอะไหล่ของกลองหลวงนี่สำคัญยังไงอะคะพี่เบิ้ม
สำคัญครับเพราะว่าถ้าไม่มีตัวเนี้ยไปติดที่จางเนี่ยเราก็ตีกลองไม่ได้
ก็คือเราติดที่หน้ากลองเหรอคะ
ครับต้องติดที่หน้ากลองครับ
ตีไม่ได้นี่ยังไงอะคะพี่
ตีไม่ได้ก็คือว่า ไม่มีจ่าเนี่ยไปตีที่หน้ากลองในเวลามีแต่หน้ากลองล้วนๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราตีเนี่ย ไม่เกิดเสียงดัง
คือดังแต่ไม่มากเงี้ยเหรอคะ
ไม่มากครับหรือว่าจะเป็นเสียงอะไรไม่รู้ครับ
อ๋อ พอติดจากกลองลงไปปุ๊บนี่มันจะให้เสียงยังไงบ้างคะ
ทำให้เสียงเกิดเสียงกังวานเสียงดังเสียง
คือแบบ
ลูกใหญ่ขึ้นมาครับแบบเหมือนลำโพงแบบว่า
ค่ะ
ตอนที่เราไม่ได้เปิด เร่งเครื่องแล้วค่อยๆเร่งมันจะมีเสียงกังวานออกมาแบบ
อ๋อ
ดังกระหึ่มยังไงครับเราก็นำข้าวเหนียวครับ
อ๋อ อันนี้คือพี่เบิ้มหิว
ยังไม่หิวครับใช้ข้าวเหนียว
<laughs> อ๋อแต่ใช้ข้าวเหนียวนึกว่าเอามาแบบไม่มีแรงทำจากกองต้องใช้ข้าวเหนียว
ครับผม
ที่ต้องใช้ข้าวเหนียวนั้นก็เพราะต้องการความเหนียวมาช่วยยึดให้ติดกับหน้ากลองนั่นเองค่ะโดยขั้นตอนแรกก็ต้องนำไปล้างน้ำให้ข้าวที่จับตัวเป็นก้อนแตกออกเป็นเม็ดๆจากนั้นก็เอาไปตากแดดให้พอหมาดๆค่ะ ซึ่งระหว่างนั้นนะคะพี่เบิ้มก็จะต้องไปเตรียมส่วนผสมอีก2อย่างนั่นก็คือขี้เถ้าซึ่งต้องเป็นขี้เถ้าที่ได้จากฟางข้าวเท่านั้นค่ะเพราะจะได้ขี้เถ้าที่ละเอียดและเหนียวค่ะสุดท้ายก็คือทรายละเอียดที่จะเข้ามาช่วยประสานระหว่างขี้เถ้ากับข้าวเหนียวให้จับตัวเป็นก้อนได้ง่ายขึ้นค่ะจากนั้นก็นำทั้ง3อย่างมานวดรวมให้กลายเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ค่ะ พี่เบิ้มคะและอย่างเขารู้ได้ยังไงอะคะว่าต้องใช้วิธีนี้ก็คือต้องใช้ข้าวเหนียวมานวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้ได้ไงว่าถึงจะไปติดเป็นจากกองแล้วมันจะดีอะค่ะ
ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ
อืม
เพราะว่าถ้ามีแต่ข้าวเหนียวนี่ เวลามันติดไปแล้วมันจะแข็งกระด้างอยู่ตรงนั้นมัน
ค่ะ
จะเช็ดไม่ค่อยออกครับ
อืมอ๋อเช็ดก็ไม่ออกด้วย
ครับ ถ้ามันแข็งอย่างเงี้ยครับเขาทำให้
ค่ะ
หน้ากลองเราเสียด้วยครับ
อ๋อ อย่างในมือนี่ถือว่าใช้ได้ยังคะพี่เบิ้ม
ครับใช้ได้แล้วครับ
ใช้ได้แล้วไหนหนูขอจับหน่อยนึง อ๋อ โหก็จะเหมือนกับมีความเหนียวอะค่ะแล้วก็แต่ว่าจะไม่นิ่มเหมือนตอนแรกๆนะคะจะเหมือนกับเริ่ม แข็งขึ้นนิดนึงเนาะอย่างนี้คือพร้อมที่จะเอาไปติดแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่ก็จะเป็นหน้าตาของจากกลองที่พร้อมจะนำไปติดที่หน้ากลองหลวงแล้วค่ะ ซึ่งหนังหน้ากลองหลวงนั้นก่อนที่จะติดจากกลองก็ต้องมีการเข้าคอร์สดูแลประคบประหงมไม่ต่างจากนักมวยก่อนขึ้นชกเลยนะคะโดยหน้ากลองจะถูกถอดออกมานวดหน้ากลองด้วยข่าซึ่งความร้อนจากข่าจะทำให้หน้ากลองที่แข็งกระด้างนั้นนิ่มลงค่ะ จากนั้นก็รอให้หน้ากลองแห้งจึงจะพร้อมนำกลองออกมาทดสอบติดจากกลองแล้วลงสนามซ้อมก่อนแข่งค่ะ อันนี้เราต้องเริ่มยังไงก่อนนะคะ
ต้อง วัดให้มันได้จุดศูนย์กลางครับ
อ๋อวัดจุดศูนย์กลางก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะติดจากกองที่เราทำเสร็จไว้ใช่ไหมคะ
ครับผม
นี่คือต้องให้อยู่ตรงกลางพอดีเลยเหรอคะเพราะอะไรอะคะพี่
ครับผม เพราะว่าถ้าให้มันไม่ตรงกันจะทำให้เกิดเสียงไม่ค่อยจะดังครับ
ในการติดจากกลองนั้นนะคะพี่เบิ้มก็จะค่อยๆฝนจากกลองคล้ายๆกับการรองพื้นก่อนค่ะเพื่อจะทำให้จากกลองติดกับหน้ากลองได้ดีตอนตีจะได้ไม่หลุดง่ายจากนั้นก็จะค่อยๆเพิ่มจากกลองขึ้นเรื่อยๆโดยจะใช้การกะประมาณจากสายตาซึ่งก็ต้องอาศัยความชำนาญนะคะแต่ถึงกระนั้นพี่เบิ้มก็ต้องลองตีเพื่อฟังเสียงแล้วค่อยๆปรับแต่งจากกลองอีกครั้งค่ะซึ่งจะติดไปจนเต็มวงที่ได้กำหนดเอาไว้แต่ก็จะเว้นพื้นที่ตรงกลางเอาไว้อย่างที่เห็นนี้แหละค่ะ ทำไมเราถึงเว้นไว้อะคะ
ต้องเว้นไว้ครับถ้าเราติดหมดเลยมันจะไม่ดังนะครับ
อ๋อแสดงว่าจากกลองนี่จะ
เพราะว่าตรงนี้มันจะตรงกับรูท่อที่ก้นกลองนี้พอดีครับ
ค่ะ เมื่อจากกลองถูกติดที่หนังหน้ากลองเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเริ่มตีฟังเสียงแล้วค่ะซึ่งก็จะต้องอาศัยอีก2องค์ประกอบสำคัญนั่นก็คือคนตีที่จะประจำอยู่หน้ากลองและโค้ชกลองหรือว่าผู้ฟังเสียงที่จะคอยฟังและปรับแต่งเสียงกลองก็จะแยกไปอยู่อีกไกลจากตัวกลองนู่นเลยค่ะ หลวงพี่คะคนตีกลองหลวงเนี่ยค่ะมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนคะ
มันแล้วแต่คนตีจังหวะครับตีไม่เป็นก็ไม่ค่อยดังครับ
คือต้องตีเป็นคนตีเป็นค่ะตีเป็นนี่คือตียังไงคะที่เรียกว่าตีเป็นเราต้องใช้อะไรบ้างในการตีกลองหลวง
ใช้ผ้าตรงนี้กับแขนไปพร้อมเดียวกันครับ
ค่ะ
แรงที่เหวี่ยงไปที่หัวไหล่
คือแขนมือ
มือกับผ้า
ผ้าที่กำมาไว้เนี่ยเหรอคะ
ใช่
ผ้าท่อนแขนแล้วก็เหวี่ยงแรงออกมาจากหัวไหล่อ๋อในการฟาดลงไปอยู่ที่จังหวะการเหวี่ยงเหรอคะ
ใช่
ทีนี้ผ้าที่หลวงพี่บอกนี่คือเป็น เอาไว้ทำอะไรคะยังไง
พันนะ
พัน อ๋อก็คือเป็นผ้าล้วนๆเราไม่ได้มีอะไรข้างในใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไร
เราพันไว้แล้วก็เราทำไมเราถึงต้องพันผ้าด้วยคะหลวงพี่
เอามือตีมันไม่ดังครับ
ผ้าที่ใช้พันส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าที่ใช้ทำจีวรหรือว่าผ้ามุ้งนะคะเพราะมีความยืดหยุ่นได้ดีมีเนื้อผ้านิ่มละเอียดและเบามือค่ะโดยจะนำมาพันทบกันไปมาจนกลายเป็นรูปกลวย ซึ่งผ้าทรงกลวยนี้เองนะคะที่จะช่วยให้จับกระชับมือและกลวยก็จะช่วยส่งแรงออกจากมือให้มีน้ำหนักมากขึ้นเมื่อกระแทกกับหน้ากลองค่ะ ก็คือเหมือนกับให้อยู่ในอุ้งมือของเรา และตอนตีถ้าจะตรงไหนจะโดนหน้ากลองอะคะหลวงพี่
ตรงนี้
อ๋อตรงปลายแหลมเลยใช่ไหมคะกับตรงท้องแขนเรา
ตรงนี้
ยากไหมคะการตีกลองหลวง
กว่าจะดัง ยากครับใหม่ๆยาก
อะไรยากตรงไหนอะคะ
ยากตรงตีไม่เป็นเลยอ่ะ จะไม่เป็นเสียงครับ
คือถ้าไม่จับจังหวะไม่ถูกเนี่ยจับจังหวะไม่ถูกนี่ก็คือจะไม่เป็นเสียงอย่างที่เราได้ยินดังๆแบบนี้
ครับ แต่ตีใหม่ๆเยอะปวดมาก
ค่ะ
แขนอ่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้อะคะ
ตอนนี้มันอยู่แล้วครับมันดีมันอยู่ชินแล้ว
แขนหลวงพี่นี่ ใหญ่มากๆเลยค่ะข้างที่ถนัดจะเห็นว่าสองข้างที่เทียบกันนี่ข้างที่ตีใช้ตีกองหลวงค่ะจะใหญ่กว่า แล้วเวลาตีเราต้องยังไงเริ่มยังไงบ้างต้อง
ชน
วางอ๋อต้องให้ข้อศอกอยู่ตรงนี้เหรอคะก็คือให้ข้อศอกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะตรงนี้แล้วปลายมือเราก็อยู่ตรงอ๋ออยู่ตรงจ่าพอดี ในการทดสอบฟังเสียงว่าจากกลองที่ติดนั้นพอดีแล้วหรือยังนะคะโค้ชกลองซึ่งถือว่าเป็นองค์ประกอบที่3องค์ประกอบที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะซึ่งก็จะมาช่วยทำหน้าที่คอยฟังเสียงในระยะไกลค่ะ
เลย คุยบ้างทำละคุยนะจ้านะ มันเต้นกันนะ
ตรงนี้นี่เหมือนมีผู้กำกับประมาณ10 กว่าคนเนี่ย
ตรงเนี้ยสองซี่หมายละ